วันนี้นะครับก็วันที่หนึ่ง มกรานะครับ ทุกคนวันนี้พี่ดิวก็จะไปทำบุญนะครับ และที่สำคัญนะครับ วันนี้ก็ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขนะครับ วาระดีถีขึ้นปีใหม่นี้นะครับ ตอนนี้นะครับ เราปักต้นพระป่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ พระป่าปีใหม่ นี่ครับทุกคนวันนี้นะครับสุขสันต์วันปีใหม่นะครับป้าไข่แล้วก็คุณแม่นะครับ วันนี้พี่ดิวปักต้นนะครับ ต้นพระป่าหนึ่งแสนบาทนะครับเพื่อจะไป ถวายให้กับทางวัดนะครับ ก็วันนี้มีรถแห่ด้วยนะครับ ใครที่ติดตามพี่ดิวในวันนี้นะครับ ก็ขอให้เฮงปังดังรวยเหมือนเดิมนะครับ ต้นพระป่าสวยไหมทุกคน นี่ คุณแม่เฮ็ดเองบอก
ค่ะ
เนี่ยพี่ดิวอ่ะให้คุณแม่ปักเลยครับกับป้าไข่สวยมากทุกคน รอบนี้ก็จะเป็นแบบแบงค์ร้อยจะได้พวงใหญ่ๆนะครับ อันนี้ก็คือหนึ่งแสนบาทนะครับ คนไหนอยากต่อยอดนะครับ ก็เม้นคำว่าสาธุก็พอนะครับ ทุกคน นี่เลย สุขสันต์วันปีใหม่นะครับ วันนี้วันที่หนึ่ง มกราคมแล้วนะครับ ทุกคนป้าไข่อวยพรให้แฟนคลับแนวอวยพรแบบภาษาบ้านเฮา
วันวันนี้วันที่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
หกสิบแปด
หกสิบแปด ขอให้ เอฟ ซี แฟนคลับป่าไทย อยู่สุขภาพแข็งแรง มีแต่ความสุขความเจริญ คิดแนวไหนก็ให้ได้แนวนั้นเด้อค่ะเฮงเฮงปังปังรวยรวย
อ่า สาธุ
สาธุ
เออ นี่คุณแม่ก็ไปช่วยงานวัดหลายวันแล้วครับตั้งแต่มือเต่าจนฮอดมือนี่นะครับมือนี้ก็ขอให้มีความสุขนะครับหนึ่งมกราแล้วนะครับ อะไรที่
ค่ะ
อะไรที่มันดีแล้วก็ทำดีต่อไปนะครับเฮงปังดังรวยนะครับ สุขภาพแข็งแรงเหมือนเดิมเด้อพี่น้องนะครับ นี่ครับ ขอบคุณมากๆครับ นี่วันนี้นะครับก็ อยู่กับคุณแม่นะครับ ใครที่แบบติดตามพี่ดิวนะครับ ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกคนนะครับ ที่แบบติดตามนะครับเฮงๆปังๆนะครับ ใครเห็นคลิปนี้นะครับ ขอให้เป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญนะครับ มีเงินมีทองใช้ตลอดกาลและนานเทินนะครับ มีกินมีใช้ไม่ขาดสายนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ขอให้เฮงเฮงรวยรวยทุกท่านนะครับทั่วหน้าครับ สาธุนะครับทุกคน มีความสุขนะครับกลับบ้านมาย้ำใดกับมีความสุขพี่น้องนะครับได้เหตุบุญเหตุทานกับรู้สึกว่ามื้อนี้เรามีโอกาสนะครับ ก็ได้แบ่งปันนะครับ ให้กับสังคม ให้กับคนรอบข้างให้กับครอบครัวนะครับ ให้กับคนที่เรารักนะครับมื้อนี้นะครับอ้ายกะนี่แหละครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวพี่ดิวสิออกไปแห่แล้วนะครับ happy happy นะครับสุขสันต์วันปีใหม่ครับ